ของท้องถิ่นยามเช้าในวันนี้นะครับ
เอาไปซอยๆแล้วก็ผัดก็ได้
ช่างตวงน้ำหนักนะครับ
นี่ก็มีใส่นี่ก็อะไรเนาะเปรี้ยวๆเนาะ
ใส่ ไข่เข้าไป ใช้ฟืนนะเตาอังโล่ ไปที่บ้านหนองนวลสาวงามไปแล้ว
สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
สบายดี
ได้หมดเลยไม่ไป
เอาไม้หนีบ ไม่ได้เจอน้องแป้งหลายเดือนมากครับเกือบปีเลยอ่ะ ไม่สูงค่าอากาศหนาวๆที่เชียงตุงนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ กาดเช้าหนองนวลนะครับทักทายเหล่าสาวงามก่อนไม่สูงค่ะ
ไม่ตรงค่
ไม่
แม่นาง
ะ
สูงค่
คำ
สวัส
ะ
อีครัวคุณนุกเอี้ยง
ดีค่ะ
หนาวกัดกัดเนาะ
กัด
กัด
กัดหนาว
กัดแปลว่าหนาว
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่องศาไม่รู้เนาะ
สิบสี่เนี่ยเนาะ
สิบสี่
สามสิบสี่
โอ้โห
สามสิบสี่
ก็เดี๋ยวจะมาดูของยามเช้าในวันนี้นะครับนะว่ามีอะไรกินบ้างนะ ช่วงนี้ก็ นอนเร็วตื่นเช้า ก็เลยหิวเลย
เออ
<laughs> เนาะ
ค่ะ
ครับ
ดูควัน
พอออกปากนะไอออกปากแล้วโอ้โหนี่ไอออกปากแล้วครับกระมังตะกร้าต่างๆนะครับ หม้อต้ม อ่ะ
ชากาแฟ
โอ้มี
โก
ลาพัดเยมีชาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ซุงค่ะ <laughs> มิงกะลาบะ <laughs> อ่า โอ้มีปลาสดด้วยเนี่ยปลานิลปลานิลอันนี้ปลาหนองเนาะ
ป้าหนองค่ะ
ปลาหนอง ไซส์เท่าๆกันนี่เนี่ยจะปลาเลี้ยงนะครับ
ดูไม่ใหญ่มาก
สดๆเลยนะเนี่ยทำลาบเนาะ
มี
ลาบปลา
ปลานิลมีกุ้ง
ปลาตาแดง
ปลาตาแดง
ปลาตาแดงหรือปลาตาแรง
ตาแดงปลานิล
นี่ปลาตาแดงนะ แล้วก็
สดๆเลยอะ
เวลาเห็นปลาก็จะตื่นเต้น
แม่ค้าไม่อยู่
ครับไหมครับไปไหนไม่รู้
สงสัยไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอากัน
อ๋อไม่เป็นไรครับไป โอ้ตลาดหนองนวลก็ยังคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ หนาวๆเลย
ยายกำลังทอดอะไรนี่
ครับ แม่นางคำอีหิวอะไรจัดเลยเนอะ
เดี๋ยวกินข้าวอุ่น
<laughs> ครับ แต่สังเกตรอบนี้แม่นางคำอีชอบกินข้าวฝุ่นอุ่นเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะใส่ผักถั่วลันเตาเยอะ
อืม ครับ
ที่นี่มีร้านประจำไหม
ๆร้านประจำไม่มีค่ะ
ไม่มีอยู่ไกลจากในเมืองหน่อยเนาะ
ครับ
สิบห้านาทีเดี๋ยวเดินดูเป็นล็อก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 
ได้เลยครับ
ล็อกนี่ก่อน เต้าหู้เอาไปทอดเนาะ
ขายอะไรเอ่ยอ๋อเต้าหู้จะหมดแล้วเนี่ย
นู่น
อ๋อนู่นนู่นอยู่นู่น <laughs> ไม่เห็น
ไก่ก็มี
Beerทริปนี้ถ้าเป็นงูงูฉกแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เห็น
เต้าหู้ก็มี
อ๋อ เต้าหู้ไก่ตัวใหญ่ๆครับ
ไก่พันเนาะ เออนี่เขาขายเป็นขาด้วย อุบไก่เนาะ
เดี๋ยวดูว่าสาวๆจะซื้ออะไร ครับ
ข้าวมูลลาวกะ
ว้ายเย็นๆเลยวันนี้
อ๋อนี่พี่เบียร์นี่ร้อนๆเลย
โอ้ขมุนหลาวเนาะ ขนมดาว
ขนมดาว
ขนมดาว ดาว
ใช่ค่ะ
ดาวคือดาว
ดาวก็คือดาว
ดาวก็คือหลาวเนาะ ชอบเขาทอดแบบใช้ฟืนนะเตาอังโล่ จะมี ทัพพีเป็นเอกลักษณ์
เนาะเครื่องทำนี่นี่นี่
นี่ อ๋อเป็นแม่พิมพ์
แม่พิมพ์
เป็นแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ ยินดีนำนำค่า
ต้นหอมก็ เอาไหมขนม
<laughs> แล้วก็มีน้ำจิ้มนะกินกับน้ำจิ้มนะครับ
ใส่น้ำจิ้ม
หนึ่งเฮงก็ สิบบาท
สิบสองบาท
สิบเอ็ดบาทสิบสองบาทประมาณครับคร่าวๆนะ
ได้เยอะเลยหนึ่งเหง
ครับ
<laughs>
ครับ ของท้องถิ่นยามเช้าในวันนี้นะครับ
จ่ายเงินก่อน มาเช้าๆเนาะตลาดนี่นะหกโมง
บรรยากาศหนาวๆครับ
รักดูน่ากินมาก
ไอออกปากเนี่ยโอ้โห ดูไอออกปาก <laughs> ไม่แน่ใจว่ากี่องศาลืมดูน่าจะสิบกว่าองศานิดๆนะครับ
เผื่อ
อ่ะมี
ตะซี่ตะเท่า
อันนี้คือ
รสชูถ้าผัดใส่ไก่น่าจะอร่อย
รากชู
หนึ่งมัดพอไหม
รากชูก็มี
นาซี่เท่าไงอ่ะล่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ หนึ่งมัดหนึ่งเหง
หนึ่งเห
หนึ่งมัดหนึ่งเหง
สิบสองบาท
ครับสิบเอ็ดสิบสองบาท
ไม่เป็นไร
อ๋อตะซี่ไป
สิบเอ็ดบาท
ครับ ประมาณประมาณนะอ่ะได้วัตถุดิบละ
ไก่จะเป็นไปดูเผื่อมีไก่บ้านเนาะ
ตำน้ำพริกลักชูผัดใส่เนื้อ
ครับ
เนื้อไก่อะ
ก็ได้ นี่ถั่ว
ถั่ว
โถถั่วลูกไก่ถั่วน้อย
เออถั่วเหรอลูกไก่
อ่ะถั่วน้อย
ใช่ถั่วอันเดียวกับที่ทำเอ่ออะไรนะ
นี่ไม่หมด
กินกับโรตี
โรตีอบโอ่งใช่ไหม
อ๋อ
อันเดียวกันเนาะ อ๋อ นู่นนู่น
หมดแล้วกะ
ขอดูหน่อยนะครับเนี่ย
กงมีกงต้มเนี่ย
จะหมดแล้ว
ผัดใส่หอมแดงก็อร่อย
แอปเปิลชิไปหลังไง
ครับ
ซอยนี้ทีละซอย
ไปไปเลยครับ
ใส่หอม
กรอกแดงเอาไปทอด
ไส้กรอกแดงไปที่ชอบกินนะ
ทอด
<laughs> ครับ นี่เนื้อไก่
ก็ผัก ผักสดสด
โซนผักนะครับพริก กระเทียมหอมแดงมัน มะเขือเทศนะของก็ตาม ท้องถิ่น
นี่เขาเรียกอะไรคะคน
บ้านๆทั่วไป
ชี
ไทยเรียกอะไร
บ้านพี่ผัก
ผักไผ่
อ๋อผักไผ่
ผักไผ่หอมด่วน
หรือ
เหมือนกันเนาะ
หรือผักแพรว
ผักไผ่หอมด่วนนะนู่น
นี่เรียกเหมือนกันเลย
อืมนั่นได้ไปหมด
เอาเรียกเหมือนเรียกเหมือนกันเลยเหรอ
ค่ะ ไผ่หอมโลน
อ๋อเอาไว้กินกับลาบอร่อยมากครับ
อันนี้จะเรียกว่าผักปอม
ผักป้อมหรือผักชีนั่นเองนะ
ไปกินน้
<laughs> ฮ่าน้ำน้ำ แล้วก็นี่ผักกาดดองเนาะ
อืม ผักกาดส้ม
ผักกาดส้มเนี่ย
เซนน่ะ
ผักกาดส้ม
ข้าวซอย
ข้าวซอยเนาะ
ข้าวซอย อ่าข้าวซอย
<laughs>
ซอสสด
ขายเช้าๆเลยเนาะครับ
อ่ะค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ
มาตั้งแต่ห้าโมงแล้ว
โอ้ห้าโมงก็คือตีห้านั่นเองโอ้ขยันขยันครับยินดีนำนำค่ะ
<laughs> อ๋อตีห้า อ่ะค่ะ
<laughs> โอ้ถั่วแปบเหรอ
ไม่ค่อยได้เห็นนะอีกนะเอาไปทำอะไรกินน่ะ
อันนี้เอาไปนึ่งแล้วก็
แกะข้างใน
ไม่แก่ค่ะไป เอาไปซอยๆแล้วก็ผัดก็ได้
อื
เอานึ่งแล้วก็เอามาผัดอีกทีหนึ่งก็ได้
ม ครับ
แล้วก็เอาแกงแค
ต้มก็ได้
ต้มก็ได้
เอามาผัด
ครับ
แล้วก็นึ่งแล้วก็กินกับน้ำพริกก็ได้ <laughs>
ครับ
สดแบบ
ไก่
ดูก่อนนะเล็งก่อน
เดินดูกันเพลินๆนะครับกับอากาศหนาว
ค่ะ โมฮินคา
มูริงกา
ๆโมฮิงคาเหรอ
ขนมจีนน้ำหยวกกล้วยนะ
ครับ
จะ
น้ำหยวกกล้วยเนาะ
ปลาจากหนองสด้ๆเลยค่ะ
นะครับโอ ปลาจากหนองครับปลาเยอะนะเนี่ยครับ
อันนี้สดจริงใสๆตา
ปลาตาแรง
ตาใสๆเลยต้มยำเหรอเนาะ
ปลานิลนะครับแล้วก็ใช้ ตาชั่งแบบ
โบราณ
ดั้งเดิมโบราณเนี่ยตาชั่งมี ถ่วงด้วย เหล็กนะครับ นี่ใส่ถุงแล้วก็ชั่งไว้นี่ ยกขึ้นมา เอาเนื้อปลาวางแล้วก็มี แท่นเหล็ก ชั่ง อ่าเห็นไหม ก็เป็นการ ชั่งตวงน้ำหนักนะครับ ปลาสดๆอ่ะเดินดูต่อครับเส้นต่างๆนะครับ ผักส้ม ครับนี่ตื่นแต่เช้าเลยได้ของมาแล้วนี่ ผักส้มเนาะ <laughs> ไม่ซุงแค่ โอ้ได้บรรยากาศแล้วเนี่ย ขนมดาวใช่ไหม
ขนม
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
กล้วยทอดก็มีนะเนี่ย
กล้วยทอดเขาใส่ผักด้วยเนาะใส่ต้นหอม
ขนมหลาว
อ๋อขมุนเหลาครับ
อันนี้กล้วยเหรอคะ
กล้วยเนาะ
มัน
อ๋อมันไม่ใช่กล้วยนะเป็นมันครับ
มันย่อมาล่ะ
ส้มเนี่ย
ส้มยักษ์ <laughs>
อันนี้โลกึ่ง อันนี้โลคาเหง
โลฮาเฮง
อันนี้สีเหง อันนี้สีเหงห้าพันจัด
สี่สิบแปดบาท
เอาทงมานิดนึง
ขายตั้งแต่เช้านะ
มากี่โมงแล้วคะ
ใจเอาค่ะ
ค่ะ โอ้
ตีสี่โอ
ตลาด ที่นี่
้
เช้ามากเลยน่ะ
มาแต่ตีสี่
บอกว่ามอเตอร์ไซค์
ตลาดหนองนวลมีทุกวันไหมครับ
มีทุกวัน
มีทุกวันเนาะอ๋อ มีทุกวัน
ทุกวัน
อ่ะ อุดหนุนส้มแล้วก็มาดูฝั่งนี้ อะไรเนาะโรตีโรตี
สวัสดีค่ะ
ไม่สูงแค่
ค่ะ
โรตีทอดร้อนๆ
ใส่ไข่แก้ว
ใส่เนยใส่ไข่
เนยไม่ใส่ใส่ไข่ใส่นม
อ๋อเนยไม่ใส่ อ๋อใส่ไข่กับนมเนาะ
อ่า
นี่
ตัวน้อยก็ได้นะ
อ่าซื้อไปทำ
ทำแป้งบางๆใส่
นี่อันนี้ก็มีใส่นี่ก็อะไรเนาะเปรี้ยวๆเนาะ
ไข่เข้าไป
อ่า
ไหนอ่ะ
นี่ หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ครับ
โทมหมดแล้ว
ต้องซื้อไปทำเอง
แล้วก็
ถ้าอยากใส่เราต้องไปซื้อมาเอง
พับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในกระทะแล้วก็ทอด เนาะ
ไปซื้อมา
นี่เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อถั่วถั่ว
โถ
อีก
เปรี้ยว
อันนี้โถโถน้อย
ตัวน้อย
อย
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วครับอันนี้
ไม่เปรี้ยว
อ่า
เป
ชื่อชื่อชื่อ
เขาเรียกว่า
เปนี่เป็นถั่วเปรี้ยวนี่ต้ม
อ่ะ อ๋อ
ภาษาพม่า
ชื่อเฉยโอเคไม่อะไรเปรี้ยวๆโอเค
ค่ะเป็นชื่อเฉยๆค่ะ
ชื่อเฉย
เปรี้ยวนี่เอาต้ม
เปรี้ยวเนี่ยต้มอ๋อไม่ที่
เป เปนี่ถั่ว
ครับ
เอาเอาตั้งไหน
แน่นอน
โอ้ ไม่สูงค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเฮ้ย
คุณพ่อ โอ้
มาซื้อมาซื้อผัก
ซื้อเนื้อ
สืบพัก
โอ้
ซื้อเนื้อ
กำภายใน
ดีใจ
ผัก
วัดนี้
เจอคุณพ่ออีกแล้วนี่คุณพ่อน้องแป้งนะ
ผักผักผัก มาเจอ
เจอคนรอ
ในในเปิ้นเปิ้น
เจอคนหล่อเจอพระเอก
ลูกหลานจะกินอะไร
ไหม
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์เออกด้แชร์
โอ นี่คุณพ่อคุณพ่อโปรโมทให้ละ ยินดีนำนำค่ะนะคุณพ่ออารมณ์ดี
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะพ่อ
ครับเดี๋ยวไปหาที่บ้านครับคุณพ่อครับ
สวัสดีสวัสด
สวัสดีสวัสดีนะโอ้นึกว่าหนุ่มหล่อที่ไหนคุณพ่อน้องแป้งนั่นเองครับอ่ะพับแป้ง
ี
เขาเรียกว่าโถ
ต่อ
เป็นเหล็ก
ไปที่บ้านน้องนนท์สาวงามไปแล้วรอบนี้น่าจะอยู่เนาะอ่า ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดินเล่นอีกนิดนึง
ครับ
ร้อน
อ่า
ตัด ให้เป็นชิ้นๆพอดีคำ
กินกันมาพัดเย่เนาะ
ครับ
พัดเย่น่าจะชง บ้านเขาเนาะ
พัดเยหรือชานั่นเอง
กินฝีมือน้องหลงติด
ชาร้อน ชานมร้อนเนาะเราพัดเยเนาะ
แบบโชว์ไม่ชิม
สุดสุดครับมาก
เช้ากินแบบนี้เนาะ ขายดีไหมครับเนี่ย
ขายดี
ขายดี
ก็ นิดหน่อยนั่นแหละ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ
นี่บรรยากาศในร้านอันนี้ร้านเดียวกันหมดเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อร้านเดียวกันขายละพัดเยขายชา
ต้ม
ไม่สูงค่ะนี
น้องแป้ง่ใช่ไหม
ใช่ไหมยายน้องแป้งใช่ไหมคะ อ๋อ
อ๋อ
ใหญ่น้องแป้ง
เขาจำคำอีได้น่ะ
เหรอครับ
ใช่
โอ้ไม่สูงค่ะ
คำอีจำไหม เอาป้า
เอาป้า
จ้าไม่ซุ้งค่ะ
อ๋อเป็นคุณป้าน้องแป้ง
น้องแป้ง
อ๋อไม่สูงค่ะกินละพัดเยกับโรตีเนาะครับ
ก็ซื้อข้าวฟืน
เออ
เย็นมากเลยข้าวฟืนปลาท่องโกโอ้โหคุณยายช้อปปิ้งเยอะมากเลย
ครับ โอ้ปลาท่องโกก็น่ากินนั่นแหละครับ <laughs> ไป ลุยต่อลุยต่อครับใครดีใครดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนะครับ อ่ะเดินดูฝั่งนี้ต่อ
โอ้เห็นแล้วอยากกินข้าวเส้นเนาะ
เออ
ปลาทูอ่ะอี
สักหน่อยไหม <laughs> เบียร์ที่เบียร์อยากกินนะ เอาไปกินกับ ผัก <laughs> เอออยากกินนะเอาไหมเสริมไหม <laughs> คือมันฟินมากเลยนะเป็นอะไรที่โดนใจ
มันตอนเช้าอยู่อ่ะ
วัยรุ่นตอนปลายอย่างเรา
เดี๋ยวดูผักนี้เราแวะมานี่นะ
<laughs> ครับที่เรียกเอิ้นว่าหนังตุง
หนังตุ้ง หนังตุ้ง
โอ้
หนังตุงอันนี้คือกระด้างอะเนาะ
กระด้างดึงดึงดึง้ดึง
นี่โอ นี่นี่
เนื้อวัวกะเนื้อวัว
เนื้อวัว
อ๋อเนื้อวัว
เนื้อวัว นี่
บ้านเราก็มีที่บ้านเรียกแกงกระด้าง เชียงใหม่นะแกงกระด้าง
อันนี้กี่เฮงเนี่ย
สอง
สองเหง
สองเฮง
เพลง
สองเหง
โอ้
ในสองเหง
อ๋ออันนี้เหงเลยอันนี้สองเหง
อ๋อ คร
นี่เหังไงค่ะ
บ ยินดีนำๆค่ะ นี่ หมูเป็นชิ้นๆ
แห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
สามพันห้าร้อยจานอันนี้สองพัน
อืม
นี่สองพันจาร์ดเป็นกุ้งแบบเล็กๆนะครับ
ตามบัก
อันนี้พันห้าร้อยจาร์ด <laughs> ข้าวหลามก็
เช้า
อันนี้ไหม
กินข้าวได้ไหม
มีนะ <laughs>
ก็ฟืนเหรอคะ
เอาทั้ง
ข้าวอัว
ข้าวอ้วเออเออเออข้าวอู้
อ๋อนี่ข้าวอู
เอาเลยห้าปากห้าปาก
คุณยาย
อูข้าวอูทีนี้เสียงเอา
ขอดูหน่อย
เที่ยงล่ะ
กะ
มี
มีโอ้ยได้กินข้าว
มี
อ๋อ
อูแล
ข้าว้อูคุณเอี้ยงชอบกิน
วเขาชิมหน่อยได้ก่อน
ชิมเลยชิม
อ่ะจัดไป
ข้าวปุ้นอุ่นซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหน
นี่อันนี้ซื้อที่ไหน
นี่ชื่อที่ใจ
ข้าวอู
อ๋อซื้อที่ใต้ฮะน่ะ
อร่อยมันจะเป็นเม็ดกลมๆเหลืองๆกิน
อืมกินได้เลย
แล้วกินข้าวปุ้นอุ่น
ดู
ครับ
กินกับข้าวปุ้นอุ่นก็อร่อย
เป็นไงบ้างเอ่ย
กับอะไรก็อะไร
ฮะ เอาจิ้มข้าวอุ่นๆน่ะ
อ๋อ
เอาเอา
อ่ะคนนี้ชอบกินนะ
เอาอะไรห่อ
ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อห้าปาก
สามห่อ
ห้าปัก
อืม
สินค้าราคาหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหลักหน่วย
อันนี้รู้หมอขึ้นสองบาท
เอาค่ะ
อ่ะได้ละ ข้าวอุ่นร้อนๆยามเช้าในวันนี้
ห้าบาท
ห้าบาท
ได้เนาะครับ
นี่ ข้าวปุ๊กอะ
เนี่ยเลยข้าวปุ๊ก
เขาพูดก็เอาเลยแล้วเหรอ
เออเออเอาไปปิ้งไหม
อันนี้ ตาปลาเล
ใส่ปลาแรงข้าว
เขาพูด
อะไร
ปุ๊กข้าวขาวใส่งาค่ะ
ข้าวปุ๊ก
เออใส่งาเขา
โอ
อ๋
้
ใส่งาขาว
อสัญญาขาว
ไปปิ้งไหม
ทอดทอดกิน
ทอดกิน
อันนี้
จอซ่าเลยนะ
จ่อซาเลยยะกินซาเลยยะ
เอาแผ่นห้าปาก
แผ่นห้าปัก
ไม่ไม่หมดเอาสองแผ่น
อ่า อันนี้อะไรถั่วเน่า
เอออันนี้ถุนเอาเขอันนี้ถุนเอาไต
อ๋อ
เอาสามแผ่นก็แล้ว
อ่ะอุดหนุนอุดหนุนครับ
สามแผ่นก็แล้ว เอาสามแผ่นก็แล้ว
โอ้พระอาทิตย์มาแล้ว
อ่ามาแล้วแสงแรกในวันนี้โอ้โห
แสง โอ้มุมนี้สวยมากเลย
สวยมาก นี่พระอาทิตย์ ขึ้นแล้วความอบอุ่นให้กับร่างกาย นะครับ แสงแรกในวันนี้ครับ
นี่ขายอะไรคะอ๋อเต้าหวย
อ๋อเต้าห้วย
เต้าหวยนี่
บ้านพี่เรียกเต้าหวยว้
ร้อนร้อน
ร้อนๆเลยนะครับ
าว ใส่น้ำอ้อยใส่กะทิเนาะ
ครับ อ๋อน้ำจาง
น่า
ข้าวซอยน้ำจาง
นี่มีเหลือง
ไอออก
อืมครับ <laughs> ไหมซูมแค่ แป้งทาทาแล้วก็สับสับเป็นชิ้นๆนี่ดูความคล่องแคล่ว โอ้คล่องแคล่วมาก <laughs> แล้วก็ทอดนะครับ นี่สังเกตว่าเขาใช้ตะเกียบได้คล่องแคล่วมากนะครับ ชอบเตาเขามากเลย
เอาไหม นี่ก็ทอดเนาะ
ครับ
ก็ทอด
เอา
เอาอะไรเอ่ย
เอาเอาห้าปากก็เลย
ข้าวฟืนแม่
เฮ้ย
ข้าวฟืนเนาะ
นางอยากชิม
เอาห้าปากสองวัน
อ๋อได้ได้ได้ ซื้อซื้อเนี่ยนู่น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 
น่ะนุ่นแบบไม่ใส่เส้น
เอาห้าปากสองวัน
ครับ
เราชอบกินแบบไม่ใส่เส้น
อ๋อใส่เอาใส่ได้ที่
หน่อยนึงอ่าหอมดี
อันนี้ห้าร้อยจัดห้าบาท
ฮะ
ห้าร้อยจานห้าบาทโอ้โห
ยังมีให้เห็นอยู่นะ
หลักหน่วยนะ
เออใส่อิน
ราคาหลักหน่วย
เนี่ย
ครับ
ข้าวปัก
มีที่นี่นะครับ
ของพี่ไม่ใส่พริก
เจ้า
กินข้าวฟืนอุ่นยามเช้านะครับ แสงพระอาทิตย์สาดส่อง
อร่อยเนาะ
อืม
อร่อยมากอร่อยหวานหวานน่ะ
ครับ หวาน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 
พี่ไม่ใส่พริกเหรอนี่
หนึบๆอ่ะไม่นะคำอีใส่พริกก็จะเข้มมาอีกหน่อยครับ
ใส่พริกเพิ่ม
อ่ะเดี๋ยว เติมพลังยามเช้าเราจะไปบ้านเน็ตไอดอลกันนะ
ค่ะ
ครับหอมหอมกระเทียมเจียว
ต้องเก็บท้องไปกินข้าว
มันมันนัวๆครับ
มันน้องแป้ง
อืมอร่อย
นัวเนาะ
อืม
คุณยายทำอร่อยมากอ่ะ
อืม
ก็กินกับตะเกียบเพราะว่ามันจะมีเส้นอยู่ข้างล่างนะ แต่เราไม่ใส่เส้น ไก่หนุ่ม
อุดหนุนไก่
หนุ่มมันก็จะไก่ พันธุ์ผสมกัน เหนียวก็พันธุ์พื้นบ้าน
อันนี้อาหาร
นู่นเหรอ
ทักทายหาน้องแป้งเน็ตไอดอลชื่อดังคนงามของเรานะครับโอ้โห เดี๋ยว มาทักทายมากินอะไรกันยามเช้าในวันนี้นะครับ นะไม่ได้เจอน้องเขานานละไป โอ้คุณพ่อไม้ซุงค่ะ
โอ้หวัดดีไปสวัสดีหวัดดี
สวัสดีครับ คุณพ่อกินอะไรเนี่ย
ในเปิดห้องเอ่อน้ำปลาใส่ไข่
อ๋อ
เออน้ำปลาใส่ไข่
เดี๋ยวเปียใส่ไข่คร
<laughs> หัวัดดีหวัดดี
บ ครับ ทักทายหนุ่มหล่อหน่อยไม่ซุงค่ะนี่บุญติ๊บทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ โคเนอร์อยู่
โคเนอร์อ๋อโคเนอร์เนาะ
<laughs> ครับ
ครับ
อืม
โอ้หอมเลยกินข้าวเช้ายังครับเนี่ย
ยังเลยครับ
ยังเลยเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวทำกินกันด้วยกันครับ
ครับผม
ครับเนี่ย
เขาสวยอยู่แล้ว เอาเหรอเอาสวยแล้วเหรอ
ปึ๊บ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 โอ้เจอแล้วสาวงามใหม่ซุงค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ได้แต่งตัวเลย
งามเหมือนเดิม
อะไร
ขนาดไม่ได้แต่งตัวแล้วเนี่ย
นี่ขนาดไม่แต่งตัวนะยังงามนะเนี่ย
โอ้โหสวย
แต่งตัวคนทำถั่วเน่า
ห้างหลี อ๋อ
ห้างหลีขนาด
สบายดีนะคะ
สบายดี
สบายดี
โอ้โ
ครับ
เจ้า
อันนี้คือทำตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ห ใช่ค่ะตื่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
โอ้โหขยันมากๆเลยนะ
อากาศหนาวนะคะเชียงตุง
วอโท
กัดกัด
หนาวเนาะ
กัดกัด
ใช่
กัดกัดกัดอะไร
กัด
<laughs> กัดกัดหนาว
กัดในภาษาไทยนั่นนะ
ถ้ากัดนี่คืออิ่มภาษาไทยเนาะ
อ๋อค่ะ
ภาษาเมืองนะ
ภาษาเมืองเนาะ
แต่ถ้าภาษาเชียงตุงก็หนาว
หนาว
หนาวค่ะ
ใช่ใช่ครับ
กัดขนาดแล้วก็
อืมกัดขนาด
หันเห็นน้องแป้งแล้วได้ยินเสียงข้างหลังบ้านแตบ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 
ต๊อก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 
อ๋อนี่ไง
ทำไมไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
<laughs> เงียบเลยใช่ไหม
โอ้
มอเตอร์ไซค์คำอีปิดเสียงไว้
ครับ โอ้ไม่น่าคำมีทำอะไรเนี่ย
เป็นเป็นไหมเนี่ย
นะ
โอ้
ให้น้องแป้งสาธิตหน่อย
ช่วยช่วยน้องแป้งทำถั่วเน่า
เออ เนี่ย
อ๋อโล
โอ้
โอ้พี่
แม่นางครับอี
พี่มันตีบางมาแล้วอ่ะนั้น
เขามันบางไปหน่อย
เอา
อ่ะให้ให้น้อง
เดี๋ยวต้องท
อัน
แป้งทำดีกว่า
ขออนุญาตดูใกล้ๆได้นะครับ
น้องแป้งอยู่ฝั่งนี้
ครับได้ได้อ่ะ
อ๋อนี่คนละฝั่ง
ขอ
ทำตั้งนานแล้วตอนนี้แม่ทำแล้ว
อ๋อทางคนละฝั่งเหรอ
ก็ทำได้อยู่ค่ะ
อ๋อจะใช้ไม้แล้วก็ตัดเป็นก้อนๆเสร็จแล้วก็เอา
ำไอ้ไม้
เออ
มาหนีบ
อ่าทำ
แบบนี้
นี่แบบนี้
กับมือเลย
ครับ
พี่เองเดี๋ยวไปเอาดินของ
อืม
อ๋อแล้วเอาพลาสติกมาคลุมไว้
ไปดูนะ ไป ขอทำดินของ
คลุมไว้
เสร็จแล้วก็
ได้หมดได้หมด
เอาไม้หนีบ
เดี๋ยวน้องแป้งไปฝากเขาไว้ไงเดี๋ยว
หนีบหน้าเป็นแผ่นแล้ว
อ๋อแบบนี้นะครับนี่วิธีการทำ
อ๋อ ทำเป็นแล้ว
ได้ได้
ว้าวแล้วก็ หนีบนี่คือต้องกะเอาเนาะ อ่ะ
โน่นโน่นโน่นคนชำนาญ
อ่าได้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 ดูคนชำนาญดีกว่านี่ดูดู original ดีกว่านี่
original
ใช่ดูแบบต้นตำรับ
เอาเป็นแม่ค้าถั่วเน่าแล้วเนี่ย
ครับ
ทำตั้งแต่ต้มถั่วนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้มเสร็จหมักไว้แล้วก็มันหนีบหนีบตากอีกปะทุทำจากมือทั้งหมดเลย
ครับ
วิแต่ว่าเขินพี่เบียร์แล้วเนี่ยเราทำไม่เป็นแล้ว
โอ้ไม่เขินจ้ะพี่พี่สีเขินน้องแป้งเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาถั่วเน่ามา คลุมไว้แล้วก็หนีบแบบนี้
ค่ะ ใช่
อะโล มันจะกลมกลมเองเหรอคะ
ครับ
มันกลมเองเลยค่ะก็
ฮะ
โอ้
นี่เลยค่ะก็เอามาเลย
ขยันนะเนี่ย
โอ้ทำ
ค่ะ
ครับ
สวยมากเลย
โอ
อ่าสวยเหมือนคนทำเลยใช่ไหม่
้ ใช เสริมคนทำนั่นแหละนะครับ
ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
เออ
เสร็จแล้วก็
ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะพี่เอียงนะ
แบบนี้
แล้วคะเนี่ย
<laughs> ครับ พอเราหนีบแบบเนี้ยเสร็จแล้วก็จะไปตากแดด
ตักค่ะอยู่ข้างบนเยอะๆเลย
ครับ
เมื่อวานวันก่อนมาก็รีวิวให้เรียบร้อย
อ๋อ โอ
ใช่ มนติ๊บเป็น
แต่ขั้นตอน
้
พระเอกนะ
ติดมา
ค่ะ
ทำรอพี่เอียงเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หอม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 
หอมๆแล้ว
หอมแต่กะ
ออเดอร์นี่คือจะมีช่วงแค่หน้าหนาวใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะรับไปเรื่อยๆค่ะ
รับไปเรื่อยๆนะ
ทั้งปีแหละ
ทั้งปี
อ๋อ
น้องแป้งทำตุนไว้
ตอนนี้เริ่มทั้งปีแล้วเพิ่งจะปีแรกเนี่ย
ครับ แล้วแล้วส่วนใหญ่นี่ส่งประเทศไทยหรือเปล่าครับหรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะส่งทั้งประเทศไทยเพราะว่าบ้านเราไม่มีแบบแมนไรเดอร์หรือ
อ๋อ
อ
ว่ารถส่งแบบ
ืม
อ๋อครับครับเข้าใจเข้าใจส่วนใหญ่
นี้เนาะ
คราวก่อนได้ไปก็หมดแล้วที่บ้านอร่อยมากหวานหวาน
จะเป็นส่งที่นู่น ใช่เดี๋ยวเราคงจะ
หวานหวาน
ชิมอีกแล้วนะวันนี้เนาะครับ
เอาไปใส่แกงผักกาด
อ่าน้องแป้งกินข้าวยังครับเนี่ยตอนเนี้ย
ยังค่ะ
เอายังเลยนะ
ก็ตื่นมาทำก็เพลินเลยไม่ได้กินข้าวกัน
อ๋อทำเพลินๆเลยงั้นก็พอดีนะเราซื้ออะไรที่ตลาดมาเดี๋ยวน่าจะมาทำกินกันยามเช้านี้เนาะ
ค่ะ จัดไป
ครับ
กินกินละพะเยก็ได้นะ
เจ้า ได้
ได้เลยแล้วผัดเยของมุนติ๊บอร่อยนะครับ
ค่ะ
พี่เอาแต่โรตีมาแต่ละพัดเยไม่ซื้อค่ะเพราะว่าเมื่อวานวันก่อนนี้มาชิมของมนติบ
อ๋อ
ครับ
อ๋อค่ะ
มันหวานอ่ะ เข้มข้น
หวาน
<laughs> เข้มเข้มข้นข้น
อ่ะ
แม่จะเอาสุดทำเองไปซื้อมาผสม
อืม
ครับ
ทำไปซื้อกินทุกเช้าทุกเช้านี่ไม่ไหวเลย
<laughs> ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวให้
อันนี้กินได้หลายแก้ว
น้องแป้งมาหนีบถั่วเน่าก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมา
ค่ะ
ค่ะ
เตรียมวัตถุดิบแล้วก็ทำอาหารกินยามเช้านะครับ
ให้แม่นาง
แป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
ได้จ้ะน้องแป้งครับนี่ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่ะไม่นะครับอีซุ่มเลย <laughs> นี่ ครับหนีบเข้าไปนะ
ตึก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 
นี่อันนี้คือเฉพาะกิจนะครับ
เฉพาะกิจ
เออ บดออกมาเป็นแท่งๆยอดไม้แบ่งเป็นก้อน หนีบหนีบหนีบ
เจ้าแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่สูงค่ะคุณแม่ครับ
เจอกันอีกแล้ว
คุณแม่ไปไหนมาครับนี่
ไปเก็บของ
เก็บของ
เก็บของ
ขยะ
อ๋อ ครับนี่
แล้วคนเต้นถั่วเน่า
<laughs> เจอคุณแม่แล้ว
เป็นกะ
เป็นนะ
เนี่ยเปลี่ยนอยู่หนึ่งแผ่นสองแผ่นอันนี้แผ่นนับหนึ่ง
เป็นอยู่
ครับ
แผ่นนับสองแผ่นนับสาม
<laughs> ไม่นานครับอีมาร่วมด้วยช่วยกัน
อ่า
นะ
เป็นนะ
เรียง เรียงตรงๆหน่อยจ้า
ครับ
ค่ะ
นาง
<laughs>
ค่ะอันนี้เมื่อกี้มัน
ไม่อยู่ไม่อยู่
วางไปหน่อย
บรรยากาศยามเช้าก็คึกคืนเนาะอบอุ่นนะครับ
ไม่อยู่
นี่ฝีมือการชงชาของบุญติ๊บนะครับ
เหมือน
ที่ร้านเลย
เอาเป็นสองก้อกันนะ
นี่
นี่
อื
กล้องอะไรคนเถิงไป
สีสันสวยมาก
เรามีจังไตเนี่ย
ครับ
กับหมูทอด
น้ำพริกถั่วเน่ากับหมูทอด
ข้าวอู
มีโรตีเนาะ
ข้าวอูซื้อตลาดหนองนนมาเนาะ
ข้าวอู ข้าวมุนเหลานะขนมดาวครับ
ลาว
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ
ครับ
ตอนเช้าอ่ะ
เขาห่อเลย
นี่
ได้เป็นเออเป็น
ข้าวอู ไม่ต้องโค้นเนาะ
อืม
อันนี้อร่อย
เขาอูในกัดลง
ครับ
อ่ะ
ไก่บ้านแม่น่ะ
นี่แพ็กเกจ
กิน กินกิน
ถั่วเน่า
ใส่ตรงนี้
เจ้าเสน่ห์
ตรงนี้
ขายบ้างไม่ขายบ้างหมดทุกปี
ครับ อร่อยจริงๆครับต้องลองกินกับข้าวเนาะครับอ่ะคุณเรียงบอกว่า
ของดีเลยอะจิ้มนี้ก่อนละ
กินถั่วเน่า
ของดีน้ำพริก
จิ้มอันนี้แล้วก็กินกับเนื้อหมูด้วย
ถั่วเน่า
อืม
ครับ
กินกับจิ้มหมูด้วยโอ้ยอันนี้กินกับ
เอาเนื้อหมูก็จิ้มก็ได้
อืม
โรตี
อร่อยหอม
ครับ
ไม่นะลูกพัก
อืม
มา
เข้ามานั่น
กิน
ได้ไหม
หวานๆเลย
ด้วยกัน
หวานหวาน
วันนะ
ครับคุณแม่ครับ
กินได้ไม่เป็นไรนี่ก็อิ่ม
กินไก่พวกกินน้ำในกล้องอะเออ
โอ้ยช้อนสองอันเลยเหรอ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อย
ครับ
ใส่มะแขวนใช่ไหมเนี่ย
ไหมคะ
อืมใจ
ใส่ค่ะ
อืม
แขน
พี่ชอบ
นี่
มะแขวนหรือว่า
อร่อยมากเนี่ยจิ้มแบบนี้
ใส่มะแขวนหรือว่าไม่ใส่
อื
ง่ายๆปั้นข้าวเหนียวจิ้มแล้ว
ม
กินกับหมูทอด
ก็กิน อ่ะใส่หมูเข้าไป
อร่อยเลย
เข้ากัน
ครับ
อ่ะแล้วก็กินกับถั่วเน่า
อือ
แล้วก็ไปแกง
ได้ไหม
หือ
พักกินเนาะ
ชอบออก
คุณเอียงชอบ
ก็ฟิน
เอาเอาไหมเอาข้าวสวยไหม
กินข้าวเหนียวอยู่แล้วเนาะ ครับ
ข้าวอูอ่ะไม่ได้
กินอย่างนี้เนี่ย
ข้าวอู
กินหาง่ายนะ
ใส่โรยโรยโรยหน้าอย่างเงี้ย
หาง่ายที่เชียงตุงบ้านเราไม่มี
ส่วนน้ำแป้งก็โรยกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ แบบนี้เลยค่ะแล้วก็
คลุกคลุกคลุกนะครับ
อืมอิ่มเหรอ
<laughs> ครับ
กินแบบนี้นะ
อร่อยมาก
อือหื
มีจิ้มเยอะๆ
อืมอร่อย
อ อ่ะไม่นะครับอีก
อืม
ยังไม่เบื่อใช่ไหมเนี่ย
กิน ครับ
เหรอไม่มีเพอเขาใส่เสน่ห์ลงไปด้วยไงเนี่ย
อืม
อ่าเพราะเป็นทนอเจ้าเสน่ห์นั่นเอง
ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์
ค่ะ
ครับ
โอ้อร่อยนะเนี่ยไม่ได้กินนานเหมือนกัน
อืม
<laughs>
แอบไปเที่ยวเชียงรายมาอ
ไม่ได้กินื
ครับ
ม
นานมากเลย
พลาดกันไปพลาดกันมาเนาะพี่เนาะอืม
ใช่ไม่เป็นไร ต่างคนต่างมีหน้าที่มีนัดไว้
<laughs>
เออ
กัน
ใช่
ค่ะแล้วเจอกันที่เชียงตุงละ
เดี๋ยวก็ ครับเดี๋ยวเจอกันที่ตุ้งก็
ค่ะ เจอกันนะ
ดีใจแล้วนะครับเนาะครอบครัวน้องแป้งต้อนรับแบบอบอุ่นนะ
ค่ะ
เราทักทายกันอยู่ตอนที่ไปไทยเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
แล้วพอดีว่าติด
่
ใช่
งาน
ครับ
แป้งก็ติดถ่ายงานแล้วก็ติดถ่ายงานค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีงานมีงานถ่ายมีอะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะ
อืม
ครับ
ถั่วเน่า
เข้ากับข้าวอูมากเลยนะ
ใช่
อืม
นุ่ม
อืม
เข้ากับทุกอย่าง
นี่ปลาชอง
ใช่
อืมบะซอง
นี่นี่นี่
อันนี้คืออะไรครับ
แล้ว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 พี่คุณติ๊บ
น้ำพริกกุ้ง
อ๋อ
น้ำพริกกุ้ง
น้ำพริกกุ้งของบุญติ๊บเหรอครับ
อืมเดี๋ยวพี่อุดหนุนเลยกระปุกนี้
เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ขายกระปุกเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
อ
อ๋อ
ื มอุดหนุนบุญติ๊บอุดหนุนบุญติ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโชว์ใกล้เดี๋ยวโชว์ใกล้เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
นี่พระเอก
พระเอก
พระเอก
ดูดูเดี๋ยวพระเอก
น้ำพริกกุ้ง
ไม่ไม่รู้น้ำพริกแล้วเลย
นะครับ <laughs> ดูพระเอกดูพระเอกนะ
เดี๋ยวพระเอกก่อน
ดูพระเอกดีกว่า
ดูพระเอกก่อนดูน้ำพริก
อืม
มัดแน่นหนาดี
อร่อยอร่อย
ปลาละสอง
ครับ
หมูก็แล้วหมูก็ล้ำหมูบุญติ๊บ
ผมไม่ได้เจอน้องแป้งหลายเดือนมากครับเกือบปีเลยอะ
เนาะ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เปิดด่านนะครับ
โอ้เนาะก็น่าจะเป็นปีแล้วแหละ
ครับ ตอนแรกนับเดือนนึกว่าประมาณสามสี่เดือนแต่ไม่ใช่
อืมมัดอย่างดีเลย
<laughs> แป๊บเดียวเนาะ
นะเกือบ เกือบปีเลยนะ
เป็นปีเลย
ใช่
เวลา
นะคะ
ใช่
ไวมาก
อ่า
แป๊บๆปีนึงละ
ไวมากครับไวจริงๆเวลาครับ
อ่า
แป้งก็ช่วงนี้ก็สบายดีนะครับเนาะ
ไปเลยค่ะ
ครับ ไปเรื่อยๆอ่ะ กินกับข้าวเน่าแบบนี้ครับ อ๋อน้ำพริกกุ้งใช่ไหม
ปลาช่อง
กุ้งปลาชอง
ปลาชอง
อืม
อืม
นี่เลย กุ้งก็เป็นตัว
มีหลายอย่างอยู่ก้า มีมีเห็นมีเนื้อหมูด้วยกะใช่กะ
มี ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นกุ้ง
ไม่มี เป็นกุ้ง
แล้วก็
อ๋อ
อ๋อเป็นกุ้งเลยนะ
หอมแดงหอมขาว พริก จังใส่มะขามน้ำมะขามจ้อม
อืม
อืมใส่
อืม หอม
กลิ่นนี่พุ่งมาเลยอ่ะ
อืม
อืม
กระเทียม
กระเทียมกุ้งแห้ง
อืม
อืม
อ่า
อืม
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยครับอร่อย
ดี
ต้องจิ้มเยอะ
ครับ
เดี๋ยวเผ็ด
อร่อย
เผ็ดเผ็ด
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยน่ะ
ๆอืม
ครับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดจริง
สูตรสูตรนี้คือคิดเองหรือเปล่าครับ
คุณแม่ทำเลยครับ
อ
อ๋อคุณแม่นะ
ืม
อืม
อืม
อร่อยอืมข้าวเหนียวอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยหวานหวานเราขออีกคำ
อย่างครับพี่
ได้ได้คำเดียวที่ติดใจ
อร่อยหอมกุ้ง
ใช่หอมกุ้งหอม
กระเทียม
กระเทียม
อืม
รสชาติจัดจ้านครับ อืม มา มากินกันต่อนะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่น้องสายแดงอีกคนนึงเนาะจะกิน
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวด้วยกันครับ
ถ้าออกไปแล้วเดี๋ยวพาพี่ไปเอาดินสอไป
ได้
เดี๋ยวไปไหม
ได้ได้
ได้อยากไปค่ะ
ไปดูเขาทำได้
ตั้งสั่งดินขอไว้
ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สี่พันห้า
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ติดตามไปดูเขาทำดินขอนิดนึงขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้ ขอบคุณครับยินดีแนะนำครับ